สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสอบคุ้มกันครั้งที่ สี่ นะครับอ่าก็ถือว่า เน้นไปที่ special นะสำหรับรอบนี้เพราะว่าตัวกฎพิเศษเนี่ยเอื้อให้ทางตัว damage อย่าง special นะครับ โอเค มาดูกฎพิเศษกัน อย่างแรกเลยนะครับ สนามสอบเป็นในอาคารนะอ่าแล้วก็ฝั่งศัตรูที่เจอก็จะเป็นเกราะเบ้านะครับ หรือเกราะสีแดงนั่นเอง ต่อมากฎพิเศษข้อแรกที่จะทำให้นักเรียน special เก่งขึ้น ก็เพราะว่า ตัวกฎเนี่ยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากนักเรียน striker ลงนะครับ แต่ไปเพิ่มความเสียหายให้กับนักเรียน special แทนอ่า ก็จะกลายเป็นว่าเราโดน nerf นักเรียนในสนาม แล้วก็ให้ไปเล่นนอกสนามซะเยอะประมาณนี้นะครับ ส่วนกฎพิเศษอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการลด เอช พี สูงสุดของฝั่งศัตรูลง แต่แลกกับการที่เพิ่มค่าป้องกันให้อย่างเยอะเลย ก็ทำให้เราต้องหาตัวละครที่สามารถลดเกราะหมู่ได้ ก็จะเป็นการดีมากนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ไปดูทีมกันว่าผมใช้ทีมไหนบ้าง ทีมแรกนะครับ เล่นเป็น damage จากมิโนริที่เล่นคู่กับซากุระโกะไอดอลนะครับ ก็เอามา buff เรื่องของ crit rate crit damage ให้ตัว special นั่นเองนะ ส่วนคาซึมินะครับก็เป็นตัวลดเกราะหมู่ที่เป็นสีม่วงนะ ก็เอามาใช้ได้นะครับ ลดเยอะพอสมควร ชุนก็เป็นตัวเร่ง cost ตอนต้นนะ อิซุนะชุดว่ายน้ำเอามาวนค่า cost แล้วก็ตัว skill พื้นฐานเนี่ยช่วยลดต้าน crit damage ของศัตรูได้ด้วยนะครับ สุดท้ายชิโรโกะชุดว่ายน้ำเนี่ยเอามาเร่ง cost แล้วก็ลด cost ตอนต้น
いいぞ、やってみようじゃないか。行くぞ行くぞ。志を一つに、恐れることはない。行くぞ行くぞ。
なぜ、どうしてですか？クライマックスといきましょうか。
全キボドスの労働者よ、団結せよ。
どうでしょう、主殿。絆、たくさん頑張りました。
ทีมที่สองนะครับเล่น damage จากฮิบิกิแล้วก็ยูสึชุด mage นะครับก็เป็นสอง special damage เลยนะอ่าก็มีตัวซากิชุดว่ายน้ำเนี่ยคอย buff เรื่องของ Attack ให้จาก skill รอง มิเนะเอามาลดเกราะจาก skill EX แล้วก็ skill พื้นฐานนะครับลดค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าศัตรูเป็นขนาดกลางนะ เชลิโนเอามาเร่ง cost นะครับแล้วก็สุดท้ายโฮชิโนะคอมแบทเอามาลดเกราะจากการยิงปกติ ซึ่งเป็นผลของ skill รองนั่นเอง มันจะไม่ทับกับของมิเนะนะครับ
救護騎士団。戦場に救護の手を。
支援射撃
全力で参ります。
ターゲット。受け取ってください。支援射撃開始。
あちら最後にその瞬間まで。
それなりに大変なことになるかも。これくらいへっちゃらだよ。
ทีมที่สามนะครับ เนื่องจากว่าตัว damage ที่เป็นตัว special เนี่ยของเราเหลือแค่ตัวเดียวก็คือนางงิสะ ก็เลยเอามาเล่นคู่กับฮินะเดรสเลยนะครับ ก็เอามาช่วย damage กันนะ แล้วก็มีตัวของโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ยคอย buff ให้ฮินะเดรสให้แรงขึ้นนะครับฮาเดแคม buff attack ให้ฮินะเดรส คิซากิก็ buff ให้ฮินะเดรสได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายฮานาโกะชุดว่ายน้ำก็เป็นตัวลดเกราะที่ใช้ skill พื้นฐานเป็นตัวลดเกราะนั่นเอง
もう行くの？ありがとうございます。今度お返ししますね。焼き芋食べる？もっと激しく。
や
そうね。
ゴシゴシ
準備はできてる。自由に鮮やかに。フィナーレを。あ、終わった。もう帰っていい？
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบประมวลสอบคุ้มกันครั้งที่สี่ในรอบนี้ ก็เอาง่ายๆเลยนะสำหรับครั้งนี้เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อขายซากุระโกะไอดอลล้วนๆเลยนะครับอ่าก็เป็นตัว buff special ตัวแรกเนาะอืมแล้วก็ทำให้ตัว damage ที่เป็นประเภท special ของสีแดงเนี่ยนำกลับมาใช้ได้เยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะฮิบิกิกับยูสึชุด maid เนี่ยค่อนข้างจะตกกระป๋องไปแล้วนะแต่ก็นำกลับมาใช้ได้ในรอบนี้นั่นเองนะครับส่วนฮินาเดรสยังคงฝืนได้อยู่นะถ้าเกิดตัว buff พร้อม ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราใช้ฮินาเดรสแต่ไม่มีตัว buff อย่างโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเนี่ยจะช่วยได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเราใช้นางงิสะมาช่วยลดเกราะด้วยนะทำให้มันมี damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf เรื่องของ damage ไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในครั้งนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย